Hello Hello oh どうせよ目の前の Wonderland。
飽くなき探求心よ、僕たちを希望の未来へと導け。ジェネレーションゾーン、解放刮目せよ。今解き明かされる世界の真実。ストライドジェネレスキル発動。
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมอยู่ช่องเซเรียน และให้เราอยู่กับเกม Vanguard Zero นี้ครับผมนะซึ่งครั้งนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์ของ ClanFightChallenge Great Nature นี้ครับผมนะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วผมนะที่ ClanFightChallenge Great Nature ผมนะมาให้เราเป็นอีเวนต์ในครั้งนี้เองครับผมนะ ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ฝาก กดไลค์แชร์ติดตามผมนะเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผม โอเคผมนะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูเลยครับผม โอเคผมเราดูที่วิธีการเล่นก่อนเลยนะครับผมนะ ซึ่งก็ทีนี้ก็จะแตกต่างเดินนิดหน่อยครับผมนะ ซึ่งก็ นะผมตัวอีเวนต์ผมนะได้จากการเล่น Character Fight นี้ครับผมนะโดยใช้ stamina เองครับผมนะก็จะได้ตัวมาใช้ในการเล่นอีเวนต์เองครับผม แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากที่เราเล่นชนะอีเวนต์ไปเรื่อยผมนะเราก็จะ level up ไปเรื่อยผมนะเป็น stage เลยเองผมนะ เราก็จะเจอ boss fight ผมนะของอีเวนต์นั้นเองผมแล้วก็ถ้าเจอเราเจอแบ็กวันกาโลผมนะเราก็จะ ได้แต้มคูณสามผมหลังจากเราเอาชนะได้เองผมแล้วเราสามารถใช้ตัว skip ผมนะในการ ข้ามบอสได้เองครับผมนะซึ่ง clan Fight ของเรานี่มันไม่สามารถข้ามได้ผมนะ แต่ว่าใน clan ครั้งนี้ผมนะมันสามารถข้ามได้ผมนะ หลังที่เราเอาชนะ boss fight ครั้งที่สี่ได้นี่ผมนะ เราก็ถึงสามารถใช้ตัว skip ข้ามบอสได้นี่ผม แล้วก็ยังได้แต้มที่แลกมาผมนะไป แลกกับผมนะในร้านค้าเวนต์นี่ครับผมนะก็มีการแล้วก็เขาได้อื่นมากมายเลยแล้วก็เราก็มีการจัดอันดับผมว่าเราอยู่ในอันดับไหนนี่ครับผมนะซึ่งเราก็จะได้ ของรางวัลผมหลังจบอีเวนต์นี้ผมนะตามอันดับที่อยู่นี่ครับผมโอเคครับผม boost กินในครั้งนี้ผมนะก็จะมีของโคโน่ผมนะ ของคาวของซิโตแล้วก็ของคาซึมะนี้ครับผมแล้วก็มาดูที่ Daily Quest บ้างครับผมนะ ซึ่งก็จะมีผมนะถ้าเกิดเราชนะ เล่นในอีเวนต์ชนะได้ห้าครั้งผมเราก็ได้มาหกร้อยเองผมนะ แล้วเกิดเราชนะได้สิบครั้งผมเราก็ได้มา สามพัน เองผมนะก็รวมแล้ววันหนึ่งได้วันละ สามพันหกร้อย เองผมนะ ซึ่งก็เป็น quest ประจำวันของผมนะก็แนะนำให้มาทำทุกวันนะครับผมแล้วมาดูที่ Time Limited กันบ้างครับผมนะ ซึ่งก็จะมีตามที่ผมได้สองผมนะ ปลดล็อกไป stage ผมนะที่กำหนดผมนะก็จะได้สองการ์ดมาเองผมนะ แต่ถ้าเราถึง stage ที่ยี่สิบผมนะเราจะได้ sleeve เป็นของ Big Berry ผมนะ ฐานสองเองที่เราเอาชนะไปเป็นกันเล่าผมนะห้าครั้งแล้วก็สิบครั้ง เราก็ได้ตัวสคริปต์มาเองผม ผมเราดูที่ใน ร้านค้าเว้นนั่งครับผมนะ ซึ่งก็จะมีการ์ดธรรมดาแรกมากมายครับผมนะ ก็แน่นอนว่ารับ จี อาร์ ผมนะใช้อยู่ที่ สามหมื่นแต้มผมนะโดยราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมนะสำหรับการซื้อแรกก็เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ครับผมนะ ก็ที่แรกก็ราคา ที่แรกก็ราคาเต็มที่ สามพัน นะครับผมนะ ซึ่งก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกผมนะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ครับผมนะ แล้วก็มี ระดับ double rare ผมนะใช้ที่หกร้อยนี่ผมนะ แล้วก็ระดับ rare ใช้ที่หกสิบนี่ผมนะ ระดับ common ใช้ที่สามสิบนี่ผมนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีสลีโอผมนะ เป็น sleeve ของ Big Berry เองครับผมนะแล้วก็ sleeve ของอาเวงนั่นเอง ก็นอกจากนั้นก็ยังมีซองการ์ดของเดือนนี้แรกเองครับผมนะ แล้วก็มีตัวสคริปต์ด้วยเองครับผมนะ โอเคผมเรามาดูที่สกิลการ์ดบ้างนะครับผมนะ ซึ่งเรามาเริ่มจาก จี อาร์ ของครั้งนี้เลยครับผมนะ เซ็กเซนโปรเฟสเซอร์บิ๊กเบลลี่ เป็นสกิลผมนะ G Break สองขั้นหนึ่ง turn counter blast หนึ่ง G Persona Blast แล้วก็ เลือกการคูณหนึ่งใบผมได้รับพลังบวก สี่พัน ตามจำนวนการ์ดที่เหนือหน้าใน G Zone นี่ผมนะ แล้วก็เลือกยี่หนึ่งใบผมได้รับความสามารถผมนะหนึ่งนี้เติมตีที่เป็นการผมนะก็สไตล์เลการ์ดตามจำนวนการ์ดใน G Zone เองผม นี่ต่อไปผมนะ ผมมีไซแอนดราก้อนอาเวง สกิลผมในข้าง turn ของ counter blast หนึ่งผมนะแล้วก็หงาย G Zone หนึ่งใบ แล้วก็อีนี้พลังบวก สี่พัน ตามจำนวน rear guard ของคุณผมนะ แล้วก็คุณสามารถเลือก rear guard ของกี่ใบก็ได้ผมนะ ยืนยันจะไม่สามารถถูก retire ด้วย effect card ได้เองผม ผมมีไซแอนดราก้อนเฟลิเกส คิวแรกยูนี่บวกพลัง สี่พัน ตามจำนวน rear guard ของคุณ คิวสองผมนะ จี บี สามผมนะวันนี้เก่าก็อยู่ช่อง G Zone สามารถจ่ายคอร์สผมนะสวัสดีหนึ่ง counter blast หนึ่งผมนะ คุณสามารถได้ทายการ์ดคุณกี่ใบก็ได้ผมนะ ตามจำนวน rear guard ที่ถูก retire ผมนะคุณสามารถจั่วการ์ดแล้วก็ counter charge ได้ผมนะ ก็ Immortality Professor Barbaranda มีกิวผมนะเมื่อนี้โจมตีผมนะ ถ้าฮาร์ดคุณเป็นศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์นะผมนะ counter blast หนึ่งแล้วก็ G Persona Blast นะผมนะ call การ์ดจากมือคุณตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใน G Zone ผมนะ แล้วก็ยินได้รับความสามารถผมนะ เมื่อนี้โจมตีนี้บวกพลัง สี่พันจำนวนการสู้ และเมื่อจบ turn จั่วการ์ดแล้วก็ retire อยู่นั้น ที่ชื่อแคน of Affection Big Belly มีกี่ช่องเป็นการผมนะ Success สองพันห้าผมนะ โอเคความสามารถ Success คือ เมื่อมี วินนะผมนะ พลังถึงตามที่กำหนดนะผมนะ ก็จะเข้าสู่ในสภาพ Success เองผม แล้วก็ จี บี สองผมนะ เด็กการของคุณยิงทั้งหมดที่มีความสามารถ Success นะผมนะ ได้พลังบวก สี่พัน เองผมนะ แล้วก็ถ้าคุณไม่มี rear guard เลยผมนะ ข้อของการ stride การ์ดมือคุณหัวจะเกณฑ์บวกหนึ่งนั่นเองเมื่อที่ทำการ stride ผมนะสามารถ counter blast หนึ่งผมนะ คุณสามารถ call การ์ดมือคุณหนึ่งใบผมที่มีความสามารถ success ผมนะตรงช่อง rear guard ได้ และยิงนั้นพลัง สี่พัน ผมนะ แล้วก็จะ turn ก็จั่วการ์ดแล้วก็ retire อยู่นั้น ก็ คิว ซี ผมนะใน turn ที่ช่อง vanguard ผมนะบวกพลัง สามพัน เดี๋ยวมาซาจานกิจิวศักแคสซาวิท โอเคเมื่อนี้ผมนะ ไหลทับลงซาจานกิจิวศักชานุผมนะ ก็ทิ้งการ์ดที่มีคำว่าซาจานกิจิวศักบนมือคุณหนึ่งใบผมนะ แล้วก็ stride เป็นแคทพาริสหรือบาบารันด้าผมนะ จากที่ซ้อนคุณได้ และใน turn นั้นคุณไม่สามารถ stride ได้ ทายรูเลอร์แคท มี skill ผมนะช่อง rear guard ของจีเบกหนึ่ง เมื่อนี้ถูก retire turn คุณผมสามารถ counter blast หนึ่ง หาทายรูเลอร์แคทผมนะจากกองการ์ดขึ้นมือคุณผม ไลท์ลองโฮโนนารีโปรเฟสเซอร์ซิเวต success สองหมื่นห้า skill สอง ถ้าคุณมีการ์ดสามใบมากกว่าที่เป็น rear guard ของเราบวกหมื่นแล้วก็เราสามารถผมนะ ไม่มีเปลี่ยนสภาพเป็น success ผมนะจั่วการ์ดหนึ่งใบเขามีไซแอนดากอน เค เอล ทีมก้า success สองหมื่นห้าผมนะ ก็ที่สอง เมื่อนี้ของคุณเปลี่ยนสภาพเป็น success ผมนะคุณสามารถนำการ์ดจาก drop zone คุณสี่ใบกับไว้ตั้งการ์ดคุณผมนะแล้วก็เลือก rear guard คุณไว้บวกพลังสี่พัน แล้วก็ยังได้ความสามารถของผมนะ จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ทายอย่างนั้นจนจบ turn สเตปเลอร์เพนกวิน success สองหมื่นห้า skill ที่สองช่องเป็นการจีเบกหนึ่ง วันนี้เปลี่ยนภาพเป็น success counter blast หนึ่ง นาฬิกาคุณไปบวกหนึ่ง critical จนจบ turn และ retire อยู่นั้นจนจบ turn skill สามลงช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ดูการ์ดห้าใบหาการ์ดที่มีความสามารถ success ขึ้นมือคุณหนึ่งใบ แฮมสเกลรีวอลโอลี่แบน เพน แฮมจิโร่ ช่อง vanguard rear guard เมื่อจบ turn คุณคุณสามารถ retire การ์ดไปอื่นของคุณที่เป็นแฮมสเกตได้ ถ้าคุณ retire เข้าชาร์จหนึ่ง Research Student Muffin Success สองหมื่น กิวสองวันนี้เป็นสภาพเป็น Success อยู่นี้มันสามารถถูกใช้ด้วยเฟกการ์ดได้จนจบ turn ของฝ่ายตรงข้าม Scholarship Student อาริเบลลี่ กิวช่อง rear guard ถ้าเป็นการ์ดคุณเป็น Bigbelly อยู่นี้มันสามารถถูกใช้ด้วยเฟกการ์ดได้ กิวสองจีเบกหนึ่งช่อง rear guard นี่นี้ boost ให้ rear guard มีความสามารถ Success สวัสดหนึ่งอยู่นั้นบวกพลังสี่พันจบ turn และทายอยู่นั้นจบ turn Leader Pick เมื่อช่อง rear guard ถ้าเป็นการ์ดคุณเป็นศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์อยู่นี้สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ และจบ turn retire อยู่นี้จบ turn แฮมสเกะรีวอลฟาวเทนเพนแฮมกิชิ คิวช่อง vanguard rear guard หนึ่งครั้ง turn soul blast หนึ่ง นำแฮมสเกะสองใบที่ไม่ trigger จาก drop zone คุณนำไว้ใต้การ์ดคุณ ถ้าคุณนำกลับหนึ่งใบหรือมากกว่า เลือก rear guard ให้เป็นแฮมสเกะของคุณสองใบ ได้รับพลังอยู่นั้นได้รับพลังบวกสี่พัน และจบ turn retire unit นั้น คิวสอง counter blast หนึ่ง อยู่นี้บวกพลังสี่พันตามจำนวนแฮมสเกะของคุณ ทุกสองใบ โพเบลชิลเกเบลลี่ success สองหมื่น ช่วง rear guard ในครั้ง turn จะเบรกหนึ่งนี่เป็นสภาพเป็น success และโจมตี vanguard ถ้าการเป็น Bigbelly soul blast หนึ่ง เรียกเกการ์ดของคุณสองใบบวกพลังสี่พันจบ turn และเมื่อจบ turn นั้นจั่วการ์ด แต่ก็ retire ยีนั้น เทรซิสเพนเทอร์ ช่อง rear guard จีเบรกหนึ่งวันนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็นสัจจัดกิมศักดิ์คุณสามารถเลือก rear guard มือของคุณหนึ่งใบ ที่อยู่ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้บวกพลังสี่พันจบ turn แต่ถ้าคุณให้บวกพลังสี่พันจบ turn นั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ retire unit นั้น Go Home ทอส ที่ช่อง rear guard จีเบรกหนึ่งในทั้ง turn ถ้าโอกาสคุณเป็นศาสตราจารย์กิมศักดิ์ soul blast หนึ่ง อยู่ที่สามารถโจมตี vanguard จากแถวหลังได้เจ้าจบ turn retire unit นี้ Full Sex Spiral ช่อง vanguard rear guard success สองหมื่น ที่สอง vanguard rear guard วันนี้เป็นถ้าเป็น success พลังบวกสองพัน ที่สามช่อง rear guard เจเบกหนึ่งเตือนความตรงข้ามยี่พลังบวกห้าพัน แฮมสเกตริเวล คายอน แฮมโซ กิวช่อง rear guard วันนี้ถูก retire ในช่วงจบ turn คุณ ดูการ์ดสีใบบนสุดจากกองการ์ดคุณและหาการ์ดที่มีคำว่าแฮมสเกตหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือ ทาวเวอริงโมโมกา success สองหมื่นคิวสองช่อง rear guard เจเบกหนึ่งนี่เป็นภาพเป็น success ช่อง rear guard จีเบกหนึ่ง rear guard ที่มีข้อ success สุดท้ายด้วยเฟกัส ถ้าเป็นการ์ดคุณเป็นบิ๊กเบอรี่สามารถหาการ์ดเกรดสองสูงกว่าจากของการ์ดขึ้นมือคุณ Citing First Year Student Little Berry Success สองหมื่น คิวสองช่อง rear guard ไม่จะ turn คุณ ถ้าคุณอยู่ในภาพ Success สามารถได้อยู่นี้ให้ถ่ายเข้าชาร์จหนึ่ง คิวสองได้อยู่ในนี้ rear guard คุณหนึ่งใบบวกพลังสองพันจบ turn Gifted Bear ช่อง rear guard ถ้าซาตานกิฟสั่งคุณ จูบนมือ retire อยู่นี้ หาศาสตราจารย์กิตติศักดิ์ ที่แตกต่างกัน ขึ้นมือ แล้วถ้าคุณนำขึ้นมือทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบ แล้วก็ retire อยู่นี้ พิงแพนด้า success สองหมื่นช่อง rear guard หนึ่งครั้ง turn มันนี่เป็นถ้าเป็น success และโจมตี vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ retire อยู่นี้จบ turn อาชาเอโกลี่ จูเนียร์คอกี้ success สองหมื่น ที่ช่อง rear guard ไม่นี่เป็นภาพ success ที่นี่พลังบวกสี่พัน ฟิลเกตออเทอร์ success สองหมื่น กี่ช่อง rear guard จะเบรกหนึ่ง มันนี่ลงช่อง rear guard คุณสามารถเลือก rear guard มือของคุณบวกพลังสี่พันจบ turn ให้บวกสี่พันไทยนั้นจบ turn ที่ที่สามช่อง rear guard ไม่จบ turn คุณ ถ้าต้องการคุณเป็น success สามารถนำนี้กลับขึ้นมือได้อัมสเกคาสเมด เมชนิคอลเพนซี่แฮมมี่ ช่อง rear guard เมื่อนี้โจมตี สามารถนำแฮมสเกสองใบ เป็น trigger จาก drop zone คุณกลับไปใต้กองการ์ด ถ้าคุณนำหนึ่งใบหรือมากกว่ากับใต้กองการ์ด ด้วย rear guard ของคุณที่มีแฮมสเกะหนึ่งใบบวกพลังสี่พัน จบ turn ในทายวินนั้น ช่องเอเลเซอร์เฟเน็ก success สองหมื่น คิวสองช่อง rear guard ถ้าคุณอยู่ในสภาพ success ทีนี้บวกพลัง ถ้าอยู่ในสภาพ success ทีนี้ความสามารถ เมื่อถูก retire ในช่วงจบ turn คุณ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ Watering Elephant success สองหมื่นช่อง rear guard จะเบรกหนึ่ง rear guard มือของคุณถูก retire ในช่วงจบ turn ถ้าคุณอยู่ในสภาพ success นำนี้เข้า soul และคุณสามารถ call การ์ดที่ retire นั้นลงกับช่องว่าง Space Chinchilla ช่อง rear guard นำนี้เข้า soul ทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบที่ไม่ใช่ trigger ดูการ์ดบน soul จากของการ์ดคุณนำไว้บนหรือไว้ล่างของ deck และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าคุณมีการ์ดใน G zone หงายหน้าอยู่หนึ่งใบคุณสามารถเลือกจีหนึ่งคุณหนึ่งใบบวกพลังห้าพันจบ turn ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผมนะของ ClanFightChallenge เกเจอร์ ที่มาในรอบสองในครั้งนี้เองครับผมนะ นี่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็มาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผมนะ ก็ใครที่ชอบที่ชอบนี้ก็ฝาก กดไลค์แชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับการรีวิว Clan Fight Challenge เกเจอร์ในครั้งนี้ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
君の言葉が羽になってイメージを描くよ。毎日が出会いの旅、飛んでゆこう虹色の空に。